ขอบคุณครับ
ทัดรัดตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวในการเดินทาง แวะมาที่บูธ BRG Group วันนี้ เพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษ พร้อมบริการครบวงจรจากทีมงานมืออาชีพ
กรรมการบริหาร BRG Group เป็นเกียรติร่วมเปิดบูธ BRG Group ในวันนี้ครับ
แขกผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านครับ รู้สึกยินดีนะฮะ จริงๆแล้วเป็นเราเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้านะฮะ อย่างป๊อกโก้เนี่ยเรานำเข้ามา สาม ปีแล้วนะครับ เป็นเจ้าแรกๆนะครับ แล้ววันนี้ในงานเราก็จะมีแคมเปญแบบดุเดือดพอสมควรนะฮะ ได้รับการสนับสนุนมาจากเมืองจีนนะครับ เราจำหน่ายเพียง หนึ่งเก้าเก้า นะครับ จำนวนจำกัดนะฮะ จำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งตลาดมันแข่งขันกันเยอะนะฮะ แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ เห็นนักขวัญคุณปิ๊ก นะฮะ ดีใจนะฮะ ที่ได้มาร่วมงานเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นลูกค้าไป เรื่อยๆนะครับผม ครับผม นะฮะ ปีนี้เป็นปีที่ดุเดือดครับของ เอ็ม พี วี นะฮะ มากันครบเลยครับ ซึ่งจริงๆหลักของเราก็คือเอาผาดนะฮะ แต่เราก็มั่นใจนะ เราทำธุรกิจมา ห้าสิบ ปีนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์นะครับ เราเข้างานมา สิบเจ็ด ปี ไม่เคยถูกร้องเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะฮะ เราก็จะดำเนินต่อไป นะครับ ตอนนี้เรามีศูนย์บริการครบทุกอย่างนะฮะ ทั้งเครื่องทั้งสีนะครับ โดยเฉพาะสีเนี่ยเราขยายเยอะมาก แทบรับแทบทุกประกันนะครับ ซึ่งสามารถสอบถามจากประกันได้นะฮะ เป็นเบี้ยห้านะครับ แล้วก็ทาง BRG ก็ได้ขยายกิจการขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ เอ่อเป็น dealer ของ Chery สี่แห่งนะครับ คุมภาคตะวันออกนะฮะ ก็คือรามคำแหง ชลบุรี พัทยานะฮะ แล้วก็กาญจนาภิเษกครับ แล้วก็ยังเป็น dealer ของเกียร์ที่ศรีนครินทร์ นะฮะ แล้วก็เป็น dealer Deepal ด้วยที่ศรีนครินทร์ครับ ก็ อยากฝากนะครับของท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ลูกค้าทุกคนด้วยครับนะฮะ เรารับประกันว่าเราจะทำงานแบบสุดความสามารถนะครับ ครับ และแคมเปญสำหรับปีนี้นะฮะ เรามีส่วนลดพิเศษ คันละ หนึ่งล้านบาทนะฮะ คันละ หนึ่งล้านบาท อย่างเช่น แอล ซี สามร้อย นะฮะ นะครับ ซึ่งมีรถที่คล้ายเราแต่เป็นแบรนด์อื่น สิบห้า ล้าน เครื่อง สามจุดสาม ดีเซลเหมือนกันนะฮะ นะครับ หรืออย่าง ไอ ดี Bus ก็เหมือนกัน จริงๆต้อง สี่ ล้านกว่า เราขายแค่ ลดไปเกือบล้านนะครับผม นะครับ ก็เป็นแคมเปญ แล้วก็มีดอกเบี้ย จุดเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า ด้วยครับ แล้วก็ยังมีใน BRG ของเราตอนนี้ยังมีเรื่องรถเช่าเป็นฟีดนะฮะ ซึ่งเราประมูลงานราชการนะครับ มีท่านไหนอยากจะเช่ารถนะฮะ เป็นบริษัท เป็นหน่วยราชการนะครับ ได้หมดเลยครับ ครับ ต้องขอขอบคุณครับ ครับ
สามสองหนึ่งขออีกทีนึงครับสามสองหนึ่ง ครับหนึ่งสองสามครับ